สวัสดีครับ ผมก้องจากฮาร์เลย์พระรามเก้านะครับ วันนี้ก้องจะมานำเสนอเจ้ารถคันนี้เลยฮะ Softail Heritage Classic หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic inch นะฮะ เจ้ารถคันนี้นะครับ สี Vivid Black นะฮะ หรือว่าสีดำเงาฮะราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ส่วนไอ้ที่บอกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic inch เนี่ยครับ มันคือขนาดของเครื่องยนต์ที่ใหญ่มากนะฮะ เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ซีซี เลยนะฮะ อ่ะส่วนเจ้า Heritage คันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับ accessory เยอะมากเลยนะฮะ เรามาเริ่มต้นกันอย่างแรกเลยดีกว่า จะเป็น windshield ขนาดใหญ่นะฮะ แฮนด์สูงขนาด สิบ นิ้ว ไฟเสริม นี่ไฟข้างหน้านี้เลย ตัวนี้เป็น แอล อี ดี หมดเลยนะฮะ จะมีกระเป๋ามาให้เลย แล้วก็เบาะหนานุ่ม มาก ถ้าสมมุติว่า คุณลูกค้าอยากไว้ขี่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราสามารถถอด windshield ออกได้ ถอดกระเป๋าออกได้ รถจะดู slim อีกนะฮะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านไหนฮะ สนใจนะครับ ก็ติดต่อที่กล้องได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สี่ นะฮะ หรือว่าอยากจะมาดูรถคันจริง อยากจะมาลองสัมผัสลองนั่งอะไรเนี่ยฮะ ก็เข้ามาที่โชว์รูมเราได้เลย โชว์รูมของเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะฮะ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ เดี๋ยวก้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ